ย่างก้าวแรกบนเส้นทางนักเดินเรือเริ่มต้นจากที่นี่ ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีโรงเรียนนักเดินเรือแห่งแรกของประเทศไทย สถานที่ที่บ่มเพาะองค์ความรู้และทักษะเติมเต็มความหวังสู่เป้าหมายสูงสุดแห่งการเป็นนักเดินเรืออันทรงเกียรติมั่นคงอิสระท้าทายรายได้ดี คุณจะได้เรียนรู้ทฤษฎีเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพภายในสถานที่ที่มีความพร้อมทุกด้านและสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการฝึกฝนทักษะความแข็งแกร่งทางกายจิตใจและระเบียบวินัยการใช้ชีวิตต่างคนต่างที่มาแต่มาร่วมลงเรือลำเดียวกัน เราจะร่วมฝ่าฟันทุกอุปสรรคสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ เราเป็นสถาบันที่มีเรือฝึกพรั่งพร้อมรองรับนักเรียนเดินเรือได้มากกว่า สองร้อย นายแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศ
คุณแม่กังวลในเรื่องของอ่าการดูแลตัวเองมากกว่า แต่ในเรื่องอื่นๆ คุณแม่ไม่ได้กังวล เพราะว่ามั่นใจว่าศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีดูแลเด็กๆ แล้วก็ให้ทั้งแนวคิดวิธีคิด กับน้องๆได้ดี
เชื่อเถอะค่ะว่าพ่อแม่ที่กำลังตัดสินใจที่จะส่งลูกมาเรียนที่นี่คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าจริงๆในการที่ลูกเราสามารถที่จะ มีประสบการณ์มากกว่าเด็กที่ เรียนมหาวิทยาลัย ในประเทศ ลูกเราเนี่ยสามารถที่จะไประดับอินเตอร์ ไประดับต่างประเทศได้ แล้วไปได้ไกลด้วยค่ะ
เชื่อมั่นที่นี่มากเลยค่ะค่ะ
บนสะพานเดินเรือการฝึกเริ่มต้นขึ้นนักเรียนเดินเรือหลักสูตรวิชาการเดินเรือเข้าประจำการพร้อมรับการฝึกการนำร่องจากครูผู้เชี่ยวชาญ ใต้ท้องเรือที่เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ทำงานมีนักเรียนหลักสูตรวิศวกรรมช่างกลเรือเข้าประจำการฝึกกับครูผู้ชำนาญการในสาขาอาชีพ นอกจากจะฝึกฝนทักษะด้านปกติแล้วน้องๆนักเรียนเดินเรือจะต้องได้รับการฝึกทักษะการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญในการเป็นนักเดินเรือที่ดีคือต้องมีทั้งความรู้ความพร้อมทางร่างกายและความพร้อมทางสภาพจิตใจ หลังจากผ่านการเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแล้ว นักเรียนเดินเรือชั้นปีสุดท้ายต้องออกไปหาประสบการณ์บนเรือสินค้าที่มีทั้งเรือบรรทุกสินค้าแบบ Bulk Carrier ที่ใช้สำหรับบรรทุกสินค้าเทกอง เรือ Container Ship บรรทุกตู้สินค้า เรือแทงเกอร์บรรทุกของเหลว เรือออฟชอร์สนับสนุนงานปิโตรเลียมกลางทะเล และเรืออื่นๆอีกหลากหลาย ซึ่งศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี มีเครือข่ายความร่วมมือกับบริษัทเอกชนชั้นนำมากมาย พร้อมต้อนรับน้องๆ ไปเป็นส่วนหนึ่งของเรือระดับอาชีพ ด้วยการเป็นนายประจำเรือฝึกหัด และนายช่างฝึกหัดกับตำแหน่งคาเดตอีกหนึ่งปี เพื่อเก็บประสบการณ์ เป็นการเตรียมความพร้อมตัวเอง ก่อนออกไปเป็นนักเดินเรือมืออาชีพในอนาคต อนาคตอันสดใส สายอาชีพที่มีอิสระ สร้างรายได้ที่มั่นคง เพียงแค่ก้าวมาเป็นนักเดินเรือของเรา ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี กรมเจ้าท่า